ราคาเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ เพราะผมยืมมารีวิว แล้วก็เจ้าของเขาไม่ได้ให้ข้อมูลมา แต่ผมจะหาลิงก์ผู้ผลิตนะครับ รวมถึงข้อมูลเท่าที่ทราบแล้วกันนะครับ ให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment และการุณาหยุดถามราคาผมได้แล้วนะครับ กดฟังกดดูกดอ่านกันเองบ้างนะ ผมไม่ใช่ร้านขายนะครับ แล้วผมมารีวิวเป็นข้อมูลให้ดู จะมาโกรธผมว่าผมไม่บอกราคาก็คนที่เขารีวิวที่เขาทำ YouTube เขาไม่ได้จะขายของเสมอไปนะครับ และคนที่บอกว่าสนใจสนใจราคาราคาอยากทราบราคาขอราคาเนี่ย กดฟังกดดูกดอ่านกันก่อนไหม จะได้รู้ว่าตัวเองอะนะครับ ปล่อยไก่แล้วแหละนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ผมยืมมาจากช่องมีดและขวานนะครับ แล้วก็ปลอกมีดเขาไม่ได้มีมาให้เขาก็ส่งมาให้ด้วยการห่อกระดาษป้องกันบาดมานะครับ ตัวมีดก็จะมาในทรงเป็นแนวมีดแคมป์นะครับ อาจจะเป็น hunting knife แล้วก็หลายๆคนจะเรียกทรงนี้ว่าทรง Pukko นะครับ ดีไซน์มีดเนี่ยดูคล้ายๆของเฮเล่เลยนะ ชื่อรุ่นผมไม่ทราบนะครับ แต่ผู้ผลิตก็จะเป็นนี่นะครับ ช่างอะไรผมก็ไม่รู้นะ เป็นทรงแบบเหมือนหัวมังกรหัวอะไรคล้ายๆหัวใจนะครับ อ่ะ แล้วเรามาชั่งน้ำหนักดูนะครับผมว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่กัน ตัวมีดเปล่าๆเลยเพราะว่าไม่มีปลอกนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมนะครับ หนึ่งหนึ่งห้า เนาะ ส่วนความยาว overall ทั้งหมดเลยนะครับ หัวท้ายแล้วลองวัดดูในเล่มนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสาม นิ้วหรือ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ส่วนของใบจากกาดจนถึงปลายอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรพอดีนะครับ ถ้าเป็นนิ้วก็คือประมาณ สี่จุดเก้า นิ้วนะครับ เกือบจะ เกือบจะ ห้า นิ้วไหมเนี่ยลองวัดอีกทีเนี่ย อ่า ไม่ใช่ สี่จุดเก้า สิ สี่จุดสี่จุดแปด นะครับ สี่จุดแปด สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด สิบสอง เซนนะครับ สี่จุดเก้า มันต้องเกือบ ห้า นิ้วอะเนาะ ด้ามนะครับ จากกาดจนถึงส้นเลยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว หรือ สี่จุดห้า นิ้ว เอ่อ สิบเอ็ดจุดห้า เซน หรือ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ พูดผิดพูดถูกตลอดเลย กับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมนะครับ ตัวมีดก็ออกแบบมาเป็นมีดใช้งาน อาจจะเป็น food prep หรือว่าจะเป็นมีดข้างเอวพรานนะครับ จะเป็นแนว Pukko ซึ่งสันของเขาจะเป็นสันลักษณะตรงนะครับ ทรงแบบนี้บางคนบอก straight back แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็น drop point นะ ถ้าลองหงายมีดดูคือปลายใบกระดกขึ้นก็แสดงว่าสันใบมันต่ำนะครับ โดยสันก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆ ninety degree นะครับ เหมือนจะจุดไฟได้เลย ก็เป็นมีดแคมป์นะครับได้ ส่วนของใบจะมีการขึ้นคมในลักษณะนี้นะครับ คือเท่าที่ดูน่าจะเป็น Scandinavian grind หรือ Scandi grind โดยลักษณะของใบเขาจะมีการลับคมตั้งแต่บริเวณ หนึ่งส่วนสาม ของความสูงของใบนะครับ แล้วลงไปที่คม แล้วจะมี second bevel ด้วยนะครับ อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งการลับคมใหม่หลังจากใช้งานก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การรักษาคม การป้องกันคมล้มคมม้วนนะครับ rolling edge ก็ทำได้ดีขึ้นกว่า single bevel นะครับ ผิวเป็นซาตินนะครับ อันนี้มีเคลือบสารป้องกันสนิมมาเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เหล็กที่ใช้ผลิตใบเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเบอร์อะไร อาจจะเป็น จี โอ ไฟว์ หรือว่า จี โอ ห้า นะครับ อาจจะเป็น ball bearing steel อาจจะเป็น stainless steel ไม่รู้นะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกเบอร์เหล็กไว้นะ ข้อมูลผมก็แทบไม่มีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น marking ของผู้ผลิตนะครับ เป็นคล้ายๆรูปหัวใจจริงๆเป็น เหมือนมังกรหรือเป็นอสูรนะหันหน้าเข้าหากันนะเป็น mark ประจำของผู้ผลิตนะครับ ก็ลิงก์ก็ไปดูใต้คลิปได้เลยนะ ส่วนกาดหรือกลั่นมีดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุโลหะที่ทำเสมือนกับตัว ด้ามที่เป็นไม้นะครับ แล้วไม้ก็เป็นไม้จริงด้วย เป็นไม้เนื้อแข็งมีลายสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้ ผมเดานะว่าน่าจะเป็นไม้พยุงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สีออกน้ำตาลอมแดงๆ จะมีหมุดสเตนเลสยึดไว้บริเวณกึ่งกลางหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวของโครงสร้างมีดเล่มนี้ก็เป็น hidden tang ครับ หรือว่าด้ามก้านนั่นเอง ด้ามก้านธูปนะครับ ซึ่งแอบซ่อนโครงสร้างมีดอยู่ด้านในทำให้มีดมีน้ำหนักเบา ถ้าเป็น full tang มันจะมาถึงส้นเลยนะครับ ก็น้ำหนักก็จะเยอะ ลักษณะของด้ามออกแบบมาเป็นด้ามที่มีความแบนบางนะครับ ส่วนด้านล่างและด้านบนก็จะมีการลบความเหลี่ยมลงนะครับ มนไปตลอดนะครับ ดูท้ายด้ามก็จะเห็นเลยว่าเป็นลักษณะคือทรงรีเหมือนรูปไข่แบบนี้ แล้วก็ท้ายด้ามก็จะแบน ส่วนด้านหน้าจะมี finger guard พร้อมกับทำลักษณะเป็น ลบมุมเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ท้ายก็เหมือนกันนะทำให้จับแล้วรู้สึกว่านิ้วก็ไม่ถลำไปข้างหน้า รู้สึกจับสบายนะครับ ด้ามแบนบางแต่มนทำให้จับแล้ว control มีดได้ง่ายด้วย ส่วนส้นด้ามมีดก็สามารถใช้ตอกบดอะไรได้เบาๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นจะงอยด้านหลังนี้ก็ช่วยบล็อกไม่ให้นิ้วหรือว่ามือถลำหลุดออกจากด้ามนั่นเองนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็เป็นมีด แคมป์หรือว่าเป็น belt knife นะครับ เป็น hunting knife อาจจะเป็น Pukko knife ที่ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ แล้วจับถนัดจับสบายมือมากๆนะครับ งาน work ด้ามทำได้ดีนะครับ มนเรียบดี นะครับน่าจะพยุงนะครับดูจากสีแล้ว นะครับ ก็เป็นมีดผลิตในไทยนี่แหละ ช่างไทยเป็นคนออกแบบขึ้นมานะครับผม ขอบคุณช่องมีดและขวานมากๆที่ให้ยืมมีด มารีวิวนะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบสนใจกันก็ตามไปอ่านใต้คลิปที่ description และ pin comment จะสั่งผลิตจะสั่งซื้ออะไรก็ไปตามลิงก์กันเอง ไปสั่งช่างกันเอง ไม่เกี่ยวกับผม ผมแค่มาแนะนำให้ดูว่ามีด แบบนี้นะครับ คนไทยก็ทำได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็ขอบคุณช่องมีดและขวานด้วยที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.